นี่นี่ต้มเนี่ยต้ม นี่ครับ สวัสดีครับพี่น้องอืม
เอามาเข้ามา
เออ ยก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  นะครับวันนี้คือกินหน่อไม้หวานสดๆกับน้ำพริก
สวัสดีครับ
ถั่วเน่านะครับแล้วก็จะมี จะมีผักแคมด้วยอ่ะถ่ายทั้งก้ามา อืม ผักแคมผักแคม อันนี้หน่อไม้หวานสดๆนะครับเนาะอย่าตุ้มแห้งนะเถียงเขาเอาสู้กังออกอีดอนก็แล้วนั่นกองนั่น เออเออพันดี คือกำมวลเลย เออนั่นแหละเนี่ยมาครับเจ้าดีครับก่อน มามาเจ้าดีครับก่อน กวางปุ่นเนาะ มาเจ้าดีครับก่อนเลยเล่นๆอ่ะเจ้าดีครับนะ
กองได้ด้วย
เออนั่นแหละอ่ะ เอาหันมาของอีนะ เออแล้วว่าอ้าวเมื่อเราเราจะได้กินนะว่ามันเดี๋ยวที่เนี่ยมันจะก็จะผ่าแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหน่อไม้หวาน
ลมบิดน่ะมีด่วนไหม
<laughs> อือหือ
ทำก็ไข่กวน
<laughs> นี่ ฮีก้อยก่อนหมอ
ไอ้กวางไปไก่กวางนั่น
ไอ้ไอ้กองก็มาเออนั่งเฉยๆน่ะมันไหวน่ะเถียงเขานั้นแต่มันมันมันไหว
นี่หมด
กึดก่อนนะก็แล้ว
มันคม
อืม
คือมันคมนะ
แล้ว
อืม
เรากินกับตัว ว่าไงที่นี่แหละ
กินนะกินนะ
กินน้ำน้ำวะ
จอมาด้วยน่ะ
นั่น
กินน้ำน้ำวะ
ยาวมันจะไป
อ่ามาครับ
อย่าไปว่างใจนั่นน่ะ
อย่าลืมมาลองหยิบกองพองนะ
เทียบเขิมกันด้วย
นะครับเอาถ่ายก่อน
น้ำไม่เล่น
อืม
สูบไปเฮียบหมดละ
อืม น้ำพริกถั่วเน่าใส่เห็ดโคนด้วยนะครับ
เขาจะมาใช้ตามตามมัน แต่มันเข้า
อืม
คม
อืม
คม
หน่อไม้สดสด
เขาลอยกันนะประมุนนะ
อือฮึเอาปาก
เขาจำเหรอ
ทำไมอ่ะ เผ็ดนะ อยู่ดีๆจ้าอยู่ดีๆฮะกูฮะกูตก พับเนี่ยไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะครับพูดถึงว่า แบบว่ามันเต็น มันพอทนกวาง ใส่เห็ดคนไปด้วยนะครับเนี่ยน้ำพริกเออใส่เห็ดคน อืม เอาทำนะ
จำไหม ได้ไหม
อืม โอ้ยบาน่าอร่อยนะ
อืม
อืม นั่นกินอะไรเออเออ
กินของกัน
ขนาดเคยกินน้ำมัน
น้ำปังก็จักมันอ่ะ
เดี๋ยว
จักไปบ่
อืมยังกับมันแก้วเลยครับอร่อย
อืมจ้ะ อืมไปเลย
เอาไปนะ
น่ะ
อืม
อืมจ้ะ
มันได้คือแปดเนี่ยว่ะ
เอาไปแป๊บ
ประมันเอา
แล้วนั่งดีๆน่ะ เดี๋ยวมันตรงกองมันก็ได้ตรงแฮะ ก็ไม่แคมแฮะเว้ย
อืมใช่เหรอ
อืมเผ็ด อืมเผ็ดอีกมันก็ประมวลเลยเผ็ดแล้วน่ะ
ตั้งประมาณกลางประมาณก็ไม่ได้
อืม
มันก็ห้ามรู้หรอก อืม มันหลอกกันหรอก น่ากินได้มาก
อืม น่ะพอมึงอ่ะ
ก็จะลุง
เอาแบบ
ลุงคนตาก็ เงียบ เงียบ บะมุน
อืมอันนี้อร่อย หอมไหม
ไว้ปุ่นนะบะมุนอ่ะ ไอ้ไฟ
เอาแทงอ่ะข้าว เอาให้กินนะ
เออเออเออ
กินพริกเป็นด้วยนะฮะ
น้ำ
อืม อืมช่วยช่วยช่วยด้วยมา มาน้องดึงมาอยู่นะมากินอะไรนะเดี๋ยวนี้
ตั้งไหม
น้องดึงหอยขึ้นมาเลย
ตั้งไหม
น้องดึงเขากินนะฮะ
จังหวะนี้
หอยอ่ะหอยไม่หรอก เขากินหน่อไม้หวานแบบนี้เลยนะฮะ
จับบน
อืม น่ากินมันเจียวเลย
ในจะแหล่งฮาวาวุ
อืม
นั่นนี่
อาจารย์เอามาอยู่นะ
ตั้งไหน
มาอยู่นั่นพันอาจารย์
หันน่ะ
อืมหาเองก็
หันน้ำน้ำ แม่น่ะหันน้ำ
อืมรับกองอ่ะ
น้ำ
ชวนมาจูไปปังเอ็นนะ อืม
มันปอนหนูน่ะ
ฮะ
มันปอนนะ
อืม ขอโทษขออภัยในความวุ่นวายนิดนึงนะคะพี่น้องเด็กน้อยก็คือเด็กน้อยแหละเนาะ
ตั้งแต่ นั่นน่ะ ตั้งแต่ตั้งคุณหนู
อืม
เป็ดแฮมแพะ
เดี๋ยวนะ
น้ำจอนในน้ำมันอ่ะ น้ำห้าปีปาก
อืมกินอ่ะ อ่าไปปังกินอ่ะ
ก็กิน ก็กิน
ไม่ไหว
น้ำจึงมือเก่า ไม่กินมือกันนะ
กินหรอก
อืม
ก็มากินไม่ไอ้กวางกัน
มาบอกปอนมา อืม
ไปบอกแค่
จับมือเขาไปไหม ก็ผมใกล้เขาสิสัง
อืมแล้ว เป็ดเป็ด
น้องกำนะ
เป็ดเป็ด
อืมเผ็ดอีก หวานหวาน อืม
น้ำมันเชื่อนะ
อืม
น้ำมัน
อืม
ก็ลองเปิดกินก็ลองกิน
เอาหวานนะเนี่ย
อืมมา
หนมมาด้านนอก
ยังล่ะ
อ๋อ
เออแล้ว เพชรเพชรกันหรอก ให้กินน้ำหนาวอะ
กล้องเหรอฮะ
วางไม่พูด
อืมอืมอืม คำตกน่ะ
ตั้งแหละ
นั่งเลยเลยนั่ง
ว่าตีอย่างนั้นไหลงั้นนะคือไง
หืม
ป้อมแล้วตีไหนมันคือมันไหลงั้นนะคือไง
อืม
ไหนอ่ะ
อัน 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 โอเคลูกกันแล้วอะ ลูกกันแล้ว
ลงไหนบ่ครับ
ฮะแต่ อันอันดาว มันอันดงอะบะมอน
กำไรว่ามันไหวเยี่ยวแหละ ว่ามันไหวอิ่มแหละ อืม สุดยอดครับ เอาหันกล้องหลังเดินท้องด้วย เดินเขากินนะ
ถ้าพี่ปัง
กินหน่ออืมน่ะ
ถ้าไปว่าเราขึ้น
อืมเอาว่าเอาลงมาเออน่ะ
มันน้ำ
น่ะกินให้เสียนั่นก็พอ
ไปเอาแม่ประมง
น้ำ
<coughs> อะไรอีกมั้งครับ กาปังของลูกกันไหม <coughs> โอเคครับพี่น้องม้วนซิวก็ได้หลังแลนก็เล่าพี่น้องไปก่อนนะครับสำหรับคลิปน้ำพริกวุ่นวายนิดนึงนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะครับน้ำพริกแล้วก็หน่อไม้หวานนะครับหรือแค่นี้นะฮะ สุดยอดจริงๆนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
หันมาแบบปังไหม
ขอบคุณครับ
อืมโอเค